มาแล้ว
อยู่แล้วเราด้วยครับ
ยิงข้างๆกูไว้จะได้โดน
กลางวงกลางวง ตายแล้ว
ไม่เห็นมีใครเลยบ้า
ตายแล้วมันยิงแวบๆเข้ามา
มันรวมหน้าบ้านนะมารอใบนะมารอใบนะ
โถทีเดียวก็ล่วงแล้ว
ดีเฟนเดอร์ตั้งไว้ก่อนนะ
โหมันยิงเพื่อนดงหายพ่นไว้
ไอ้เหี้ยค้าง
จับแล้วนะวับ
ใส่เร็วใส่เร็วดีเฟนเดอร์อยู่เนี่ย
ต่อยซอหน่อยซอสายล่างอ่ะ
โอ้ยมันใส่เสื้อ
ปิดดีปิดดีแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงปลดภาษาเหี้ยอะไรเนี่ยบ้าไปแล้ว
จับอยู่นะวับ
กระโดดเข้ามา
ตั้งโซนตั้งโซนตั้งโซน
โอ้โดนแมนดาเฮ้ยโอมแก้ไอ้มาร์คแก้หน่อย
ไม่ไม่ตีรับ
ใส่ไปตี้
เฮ้ยมันหลุด
โดนมันใบพี่
ไอ้ตั้งโซนกันเลย
เดินไปไหนมันต้องโอมกูหาย
โดนใบพี่
เฮ้ยมันมีหลุดเข้าไปในเยอะนะ
ใบหมูหน่อยมาร์คใบหมูหน่อย
พี่ครับพี่ตั้งโซนครับบากีไปไหนครับ
ข้างๆมึงไอ้ควาย
สาม
ดีเฟนเดอร์แล้วตีมันพ่นแรงว่ะ
ปิดดิปิดดิที่ตีฉันให้ปิดแป๊บเดียวเอง
อ๋อ
ต่อเลย
เฮ้ยแอดตีหินด้วยว่ะ
หินวิ่ง
ผูมาน
ไปเลยเปล่า
ไปเลยแลนนำเลยแลนนำเลยมีแค่นี้ก็บุกแค่นี้แหละไอ้หายล่าเดี๋ยวให้จับเลย ไอ้ติดติดเชี่ยอะไรเนี่ย
ยิงเชนมันยิงเชนมัน
ลบแรงแล้ว
จับแล้ว
ยิงเชน
จับแล้วเฮ้ยเหี้ยเอาดิครับอีสัตว์
ำไป
ปักว่ะ
ต่อยแล้วด้วย
จับบนแล้วจับบนแล้ว
แม่แม่งโอเวอร์แบนกูจนตาย
เดินนี่เดินเข้ามาดิ
เหี้ยเห็ดเข็มทองเลยแขน
หน้าบ้านเข้าไม่ได้ว่ะแม่งเยอะ
เฮ้ยมันหายหมดแล้วเนี่ย
เดินหายหมดแล้วเลยไม่เดินนะอย่ายืนโซนแรกดิถ้าสมมติจังหวะเดินได้เดินเข้าใส่เลย อย่าลืมว่ามีโซนชั้นสามอีกนะ ออกขวาสามออกขวาสามออกขวา หน้าบ้านเร็วๆลบแรงก่อน
ไอสัตว์วอน
ไปปั่นปั่นเลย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 
เอสทีมา
ไอ้สัตว์หินตอหมดตอนนี้มากจริง
เอาไงเอาไง
ปั่นปั่นก่อนปิดหน้าบ้านก่อนเอพีมาครับปิดหน้าบ้านก่อน
ไม่อีกแล้วอีสัตว์เอ้ย
โหแหลกแล้ว
มันตามสิทธิ์เข้ามาเหมือนกัน
ใครใครสุดบอกเลยใครสุด
ๆเย็ดเข้
เดี๋ยวยังเดี๋ยวยังเดี๋ยวยังครับ
วิ่งเข้ามาตี้เดี๋ยววงให้
เรื่อยๆเนี่ย
บัวแล้วบัวแล้ว
ไอ้บอกแมทบอกแมทหน้าบ้านนะแตงโมดันคิวเดียวนะ
พิมพ์ไปดิซิป
เฮ้ยหินตอมหมดว่ะเฮีย
มาดิมาดิ
เฮ้ยเรามามาสะพานเรามาสะพาน
เข้ามาเลย
หน้าบ้านซิดแล้ว
หน้าบ้านเข้ามาเลยหน้าบ้านเดินเข้ามาเลย เดินเข้ามาในโซนพันเราเนี่ย
หน้าบ้านซิดติดแล้วหน้าบ้านซิดติดแล้ว
เออปล่อยมันให้มันซูบูขึ้นไปอ่ะมึงปวดอยู่งั้นอ่ะคิว
เออเออได้
เฮ้ยมันไม่มีประโยชน์งานเนี่ย
เอฟแม่งทับกันแบบวิ่งเอาไม้ตีกันอ่ะ
เออ
โอเข้าไปข้างในดิออกมาไหมอ่ะ
มึงดูหน้าบ้านด้วยนะว่าตาแดงมาไหมถ้าบ้านแมทขึ้นอ่ะ
เมื่อกี้เห็นแวบๆนะตาแดง
ยังไม่มายังไม่มา
เอียนเดินเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเอ็นเยอะ
เตรียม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  ถือว่าเตรียมโดดจับนะครับถ้ามันแหลมมาโดดจับนะ โอ้แหลกมากเลยซ้อมมันแล้วน่ะกัดแรงหน่อยกลางกลุ่มทูล่าจับอยู่
กัดแล้ว
ไอ้ตี้กูเอากูออนตัววอลล็อกมึงมาฟิตได้ปะวะ
สวนแล้วจับสวน
จับแล้วด้วยจับแล้วด้วยทับออกมาตี้ตี้ออกมาตำแม่งไอ้ตี้
ไม่มีแลน
หายหมดหายหมด
หายหมด
เฮ้ยมันจับในดงแล้วอ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่หมด
มีมีตัว
ไอ้เจ็ดแม่เตรียมลงอีกรอบได้อยู่
ได้ได้ได้
จับอยู่
ใครทิศวะ
เอาแล้วแล้วติดแล้วจะ damage ยังไงล่ะพ่อผมคนบอกไม่ใช่
จับแล้วจับแล้วเร็ว
มาหายแล้วทิศหายแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ใครหมดใครหมด
มันโยนกดกดกด
เข้าเร็ว
รอจอก่อนไหม
รอก่อนรอก่อนรอก่อนมันกันชั้นสองอีก
สองตัวเองในวับอ่ะ
ใช่เหรอไปงั้นเข้าเลย
สองตัวเนี่ยเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
จับโซแล้วด้วย
จับแล้วเนี่ย หมดหมดหมด
ไม่มีแรงแล้วครับมันไม่มีแรงแล้วโคเมดได้เลยไม่มีแรงแล้ว
แล้วจับแล้วจับแล้ว
จับหมดจับหมดทับเลยเออหาย
เอาดูไปหน่อย
ธง
แป๊บแป๊บ
ธงอยู่ไหน
ธงอยู่ทางขวาอยู่ทางขวามาปิดธงก่อนเร็ว ตัวตีเข้าไปตีตัวตีเข้าไปตีที่เหลือปิดธง
ในธงเยอะเปล่าบอกด้วย
ขุดขุดไว้โดนโยง
เยอะจะได้ไปช่วยในธงอ่ะ
ในหินในหินเยอะไหมบอกด้วยครับ
เยอะเปล่า
เฮียมันอยู่ใกล้ตัวคุย
อาวีมาข้างหลัง
ปล่อยช่างแม่งอาวีน้อย
ข้างในเป็นไงบ้างโซน
สบาย
เฮ้ยเข้าแล้วมันเข้าแล้ว
พายุพายุดักอาวีไว้อ่ะ
เซน
ตัวตีตียังครับตีบอกหน่อยตียัง
เข้าแตกเหรอ
แต่เหรอยังอีก
ยังยังยัง
ตัวตีเราได้ตียังวะ เอาตีอยู่ตีอยู่กันไปตีอยู่กันไป
แตก
สวย หมด
ไหนตั้งโซนไหน
ขึ้นหอคอยขวาขึ้นหอคอยขวา
ไหนโซนนี้เหรอโซนธงก็ได้เนี่ย
เอาฟ้าเอาขวา
ไปเสร็จยัง เข้าในเลยเข้าในเลยแมทดันเกียร์แล้วครับเข้าในเลยมา หลังนี้เราจะให้แมทตีใช่ไหม
ใช่ใช่
งั้นปิดธงเลยครับมาปิดธงมาปิดธง
เนี่ยตรงนี้แหละธงมันอยู่ตรงนี้
ปิดปิดปิดธงปิดธง แล้วบ้านมาปิดธงหน่อยครับ
เดี๋ยวมันเติม
ไอ้ดันต่อดันต่อไม่ต้องสนธงไม่ต้องทรงไปชั้นสามไปชั้นสามบอกเอฟมา โอ้ยเฮ้ย พองขาพอง
เฮ้ยแมทเคลียร์หินอยู่
ไปไปช่วยแมทเคลียร์หินครับ
ที่หินจับให้แล้วจับให้แล้ว โอ เอฟ จับให้แล้ว มามาช่วยเขาเคลียร์หินหน่อยเร็ว สามตัวเองเออ
เคลียร์เอฟที่หินเลย
หมดแล้วตาย
ในดงได้ไหม อย่าล้วงลึกนะชูล่าเป็นไงตายไอเอ็ม
User entered your channel.
ไม่ต้องออกไปมัน
แอดแอดเดี๋ยวค่อยวิ่งเข้าไปฟาดล้อจับรอรอรอบ้านเราจำไว้ได้เปรียบ พายุขึ้นพายุขึ้นพายุขึ้น ลูนจะแล่นไปทำไมเอ้าลู
มันไม่มีแลนไม่มีแลนโคเมตหน่อยไม่มีแลน
จับหมดดงดันลงมา
โคเมตโคเมตหน่อยโคเมต
เทดิ
จับแล้วครับจับแล้วครับจับแล้ว
สวยสวยหมดหมด
ก็จับเอาเออแค่นั้นเนี่ยถอยถอยถอย
จับโซนจับโซน
ถอยกลับถอยกลับ
ระเบิดระเบิดเข้ามาสองตัวนะ
ในหินมีหลุดเปล่า
ชุล่าวะโออาเข้าโออาเข้า
ถอยมาดิถอยมาดิ
อาเพียบโออาเพียบ
ทำได้ไหมไร
อาหลุดเฮ้ยว่าหลุดไป
ตัวชุล่าหลุดชุล่าตามดิครับ
ชูล่าหลุดปล่อยมันตีหินไม่ได้หรอก ปลดหน่อย
เอาไม่มีแรงอะไรบอกให้ใหม่ไปยิงมา
ปลดนกเออแค่นั้นแหละ
ปลดนกมันปลดนกมันออกไม่มีแล้ว
เออ ถอยมา
มาร์คขังไว้
แต่เยอะ
ถ้าเป็นฝาหินนะมาร์ค
มามาถอยโซนถอยขึ้นมาโซน
บี เอช บี เอช กลางพอ
สวยเคลียร์หินเคลียร์
กี่นาทีวะเนี่ยโอ้โหอีกสี่นาทีเฮ้ยนานที่ไป
โอ้ยสามนาทีทัน
คนไหนที่ชื่อ Independent คิว โอ อาร์ เข้าไปแล้ว ซาเวียนเข้าไปแล้ว